ชี้พิกัดอัปลุคจัดเต็มไปปาร์ตี้ฮาโลวีนสุดหลอน แต่ไม่หลุดสวยณศูนย์การค้าแพลทินัม เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเทศกาลฮาโลวีนนี้ที่รอคอย ศูนย์การค้าแพลทินัมชี้พิกัดเสริมลุคทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแบบจัดเต็ม เตรียมไปปาร์ตี้สุดหลอน แต่ไม่หลุดสวยแบบเลิศเลิศ trick or treat พร้อมชวนอิ่มอร่อยกับเมนูสุดพิเศษ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม เปิดพิกัดแรกด้วยแฟชั่นสวยสยองของสองนางแบบในธีมชุด Stand Out in Fantasy สะดุดตากับชุดเดรสราตรี ฟูฟ่องพองฟูสีดำและสีแดงประดับด้วยมงกุฎสร้อยคอแหวนถุงน่องรองเท้า match ให้ได้ลุคเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรเวทมนต์ พร้อมจัดเต็มด้วยการแต่งหน้าสไตล์หลอนๆ แต่ไม่หลุดสวยด้วยการ paint หน้าและสวมคอนแทคเลนส์คอสเพลย์สีขาว ทาปากด้วยลิปสติกสีแดงกำตัดขอบปากดำ หรือจะติดวิกผมแต่งให้อลังการตามจินตนาการ พร้อมเลือก prop สุดสร้างสรรค์ สำหรับออกงานตามธีมหลอนๆได้อีกมากมาย เช่นหมวก หน้ากาก โคมไฟ ของที่ระลึกตกแต่งแฟนซีและอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีของหวานแสนอร่อย ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนพร้อมเสิร์ฟความอร่อยให้คุณไม่หลอกใคร ดังนี้ร้านคริสปี้ครีมอิ่มอร่อยกับโดนัทเนื้อนุ่มสุดพิเศษ อาทิ Pumpkin Donut Bat Donut และ Marshmallow Mummy Donut ร้านมินิเมลจัดโปรโมชั่นพิเศษฮาโลวีน Melt Magic คัดสรรรายการ ของหวานใหม่เอาใจสายชอบถ่ายรูปโดยเฉพาะ เช่นเมนู Ghostly Layer Parfait ที่แต่งหน้าด้วยเจลลี่รูปดวงตาและ Blood Jelly เมนู Ghostly Delight Croffle เสิร์ฟร้อนๆทานคู่วิปครีมช็อกโกแลต ท็อปปิ้ง cotton candy และไอติมชาไทยเข้มข้นตบท้ายด้วย Ghostly Poison Fizz น้ำมิ้นท์ผสมกับ mixed berry ให้ความซ่าสดชื่น ชวนช็อปชุดสวยไปออกงานหลอนๆแบบเลิศๆได้ทุกลุคไม่ว่าจะเป็นแม่มดสาวสุด dark ผีสาวแสนน่ารัก หรือแวมไพร์สุดชิคจัดเต็มแฟนตาซีไปปาร์ตี้ฮาโลวีนให้หลุด โลกอาทิชั้น 2 เครื่องสำอางแต่งหน้าร้าน MTI คอนแทคเลนส์แฟชั่นร้าน Angel Zone วิกผมร้านวิงทอง ชั้น 3 ชุดเดรสราตรีฟูฟ่องร้านกรีนเดย์ชั้น 5 เครื่อง ประดับมงกุฎร้านคานพพลสร้อยคอแหวนกำไลข้อมือร้าน NOHM หมวกหน้ากากแฟนซีของที่ระลึกของตกแต่งร้านโมชิโมชิ ร้านไดโซะร้านยูมี พร้อมอิ่มอร่อยกับเมนูสุดพิเศษได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 ติดตามรายละเอียดและโปรโมชั่นที่น่าสนใจได้ที่ FB Platinum Fashion Mall Platinum Fashion Mall ศูนย์การค้า Platinum Fashion Mall เป็นศูนย์การค้ามูลค่า 5,000 ล้านบาท 100 ล้านยูโร ในประตูน้ำกรุงเทพมหานครประเทศไทย ซึ่งเชี่ยวชาญด้านการขายปลีกและขายส่งเสื้อผ้าแฟชั่นและเครื่องประดับ 1 เป็นอาคารชุดสูง 6 ชั้น พร้อมอาคารชุดสูง 11 ชั้นเหนืออาคารชุด ศูนย์การค้าตั้งอยู่บนถนนเพชรบุรี ถัดจากพันทิพย์พลาซ่าและตรงข้ามกับประตูน้ำคอมเพล็กซ์ซึ่งเป็นศูนย์การค้าสูง 14 ชั้น นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเวิลด์แพลตินัม 2 ซึ่งอยู่ติดกับแพลตินัม 1 สร้างเสร็จเมื่อเดือนมีนาคม 2554 แพลตินัมแฟชั่นมอลล์ประกอบด้วยชั้นร้านค้า 7 ชั้น ตั้งชื่อตามชั้นใต้ดินได้แก่ กินซ่าโซโห ออกฟอร์ด นาธานแคมเดน ออชาร์ด และศูนย์อาหาร